สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Who is Behind the Crime รายการที่นำเสนอสารคดีกรณีศึกษาและก็คดีอาชญากรรมทั่วโลก โดยตอนนี้เราก็มาพบกันเป็น EP ที่ 8 แล้วนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้ผลิตสื่อแบบนี้ออกมาให้ทุกคนได้ชมกันทุกอาทิตย์ด้วยนะคะ เรื่องราวที่จะนำมาเล่าในวันนี้นะคะ เกิดขึ้นที่รัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกา นอกจากจะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงติดอันดับโลกแล้วนะคะ ฟลอริดายังติด1ใน 20 เมืองใหญ่ที่ดีที่สุดสำหรับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์อีกด้วย แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าฟลอริดาเนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่ง destination เลยนะที่คนทั่วโลกเนี่ยอยากจะไปท่องเที่ยวสักครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ไม่ว่าฟลอริดานะคะจะเจริญแล้วก็มีการเติบโตทางเศรษฐกิจมากแค่ไหนก็ตามเนี่ยมันก็ยังคงมีคดีอาชญากรรมเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง และคดีที่จะนำมาเล่าในวันนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นในสถานที่ที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น เรื่องราวในวันนี้นะคะจะเป็นอย่างไร ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการไปทำความรู้จักกับซาชา แซมซูดีน เธอเกิดวันที่ 4 กรกฎาคม ปี 1988 ที่มหานครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งนิวยอร์กนะคะก็เป็นศูนย์การค้าทางการเงิน แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของโลก เธอเกิดมาในครอบครัวฐานะปานกลางค่อนไปทางดีนะคะ เป็นลูกสาวของเคนเอชและทาร่าแซมซูดีน ซาชานะคะ เธอเติบโตมาในครอบครัวที่ดีมากๆ ในด้านของการศึกษา เธอจบจากมหาวิทยาลัยฟลอริดา ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐที่มีชื่อเสียงมากๆ อีกแห่งหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจากเรียนจบนะคะ เธอก็ได้เข้าทำงานเป็นผู้จัดการโซเชียลมีเดียของบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่ง และก็ย้ายมาอยู่คนเดียวที่อัพทาวน์เพจเป็นอพาร์ตเมนต์ขนาดใหญ่นะคะ มี 5 ชั้น แล้วก็ซาชาเนี่ยเธออยู่ชั้นที่ 3ซาชานะคะถือเป็นผู้หญิงที่ perfect มากๆอีกคนนึงเลย เพราะเธอเนี่ยมีหน้าตาที่สะสวย เกิดมาในครอบครัวที่ดี มีการศึกษา หน้าที่การงานก็ดี และเธอเนี่ยก็ยังเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆ นิสัยดี ใจกว้าง แล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน แล้วก็คนรอบข้าง แต่ไม่ว่าเธอจะ perfect ขนาดไหนนะคะ ความรักของเธอมันก็เป็นไปไม่ค่อยดีนักค่ะ เพราะว่าเธอเนี่ยทุ่มเทกับงานมากเกินไป จนไม่มีเวลาสนใจเรื่องความรัก ซาชานะคะ เธอเป็นคนที่ชอบปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนๆ เมื่อมีเวลาว่างจากการทำงานนะคะ เธอก็จะชวนเพื่อนๆไปดื่มเสมอ และการที่เธอชอบไปผับไปดื่มอะไรแบบเนี้ย มันก็ทำให้เธอได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเทเลอร์ ตอนนั้นเขาทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์ พวกเขาได้คุยกันอยู่พักหนึ่ง แต่สุดท้ายความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้ไปต่อ จึงลดสถานะมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และหลังจากที่ความสัมพันธ์กับเทเลอร์จบลงนะคะ ต่อมาซาชาเธอก็ได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งค่ะ ที่มีชื่อว่าเบน จากนั้นนะคะเขาก็ออกเดทกันอยู่พักหนึ่ง แต่แล้วความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้คืบหน้าค่ะ เพราะซาชาเนี่ยเธอเป็น working woman เธอให้ความสำคัญกับงานมากกว่า อย่างที่เล่าไปตอนต้นนะคะว่าซาชาเนี่ยเธอเป็นคนที่ชอบดื่มมากๆ เมื่อมีเวลาว่างจากการทำงานนะคะ เธอก็จะชวนเพื่อนๆไปดื่มด้วยกันทันที และวันศุกร์ที่ 16 ตุลาคมปี 2015 นะคะ ซาชาเธอก็ได้ชวนเพื่อนๆไปเที่ยวที่ Attic Night Club ซึ่งเป็นผับชื่อดังในออร์แลนโด ที่นี่นะคะดังเรื่องค็อกเทล มีดีเจเปิดเพลง เอฟเฟกต์แสงสีเสียงตะการตา อีกทั้งยังมีพื้นที่ VIP ที่เป็นโซฟาสำหรับสายชิลที่ไม่ชอบการเต้นด้วยนะ หลังจากปาร์ตี้กันแบบสนุกสุดเหวี่ยงไปแล้วนะคะ เวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ ทุกคนก็แยกย้ายกัน บางส่วนก็ไปต่อผับอื่น แต่ซาชาเธอไม่ไปต่อค่ะ โดยเธอบอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวเธอเนี่ยจะกลับอพาร์ตเมนต์เลย และก่อนที่จะแยกย้ายกันนะคะ พวกเธอก็นัดกันไปกินข้าวในเช้าวันถัดไป ซาชาเธอมีรถยนต์นะคะ แต่เวลามาสังสรรค์เนี่ยเธอจะไม่ขับรถมา อีกทั้งผับกับอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันอยู่ห่างกันแค่ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้น ซาชาเธอจึงตัดสินใจเดินกลับ และในระหว่างที่เดินกลับอะค่ะ เธอก็เจอผู้หญิง2คน และผู้หญิง2คนนั้นนะคะ ก็ได้ชวนเธอขึ้นรถแล้วก็ไปส่งเธอที่อพาร์ตเมนต์ ซาชาถึงอพาร์ตเมนต์เวลาประมาณ ตีหนึ่ง45 นาทีของวันที่ 17 ตุลาคมด้วยความที่เธอเพิ่งไปดื่มมาเนาะ มันเลยทำให้เธอเนี่ยจำรหัสเข้าห้องไม่ได้ และจำไม่ได้ว่าเอากุญแจไปวางไว้ที่ไหน ในขณะที่ซาชาเธอกำลังยืนงงๆอยู่นะคะ รปภ.ของอพาร์ตเมนต์ก็มาพบ แล้วก็มาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น มีอะไรให้เขาช่วยหรือเปล่า ซาชาเธอก็เลยบอกว่าเธอลืมรหัสเข้าห้อง แล้วก็ลืมกุญแจห้องด้วย รปภ.คนนั้นนะคะ เขาก็บอกให้เธอเนี่ยคิดดีๆว่าลืมไว้ที่ไหน ลืมไว้ในรถหรือเปล่า แต่ซาชาเธอก็ยังจำไม่ได้อยู่ดีนะคะรปภ.ก็เลยเสนอว่างั้นเอางี้ไหมไปดูที่รถ เดี๋ยวเขาเนี่ยจะไปเป็นเพื่อน ซาชาเธอก็ตอบตกลงและสองคนเนี่ยก็ออกจากอพาร์ตเมนต์เพื่อจะไปที่รถ แต่ในขณะที่กำลังจะเดินไปที่รถอะค่ะ ซาชาเธอก็นึกรหัสออก และก็ได้เดินกลับมาในอพาร์ตเมนต์ หลังจากนั้นนะคะ เธอก็ได้เข้าห้องแล้วก็ confirm นัดกับเพื่อนๆที่จะไปกินข้าวกันพรุ่งนี้เช้า และเธอก็ยังได้ส่งข้อความไปหาเบนคนรักเก่าของเธอ ต่อมาในช่วงสายๆของวันที่ 17 ตุลาคมปี 2015 นะคะ ทุกคนจำได้ใช่ไหมคะว่าซาชาเนี่ยเธอมีนัดทานข้าวกับเพื่อนๆ แต่พอถึงเวลานัดเนี่ยเธอกลับไม่ได้มาตามนัด เพื่อนๆของเธอนะคะทำการโทรไปหาส่งข้อความไปหา แต่ว่าซาชาเนี่ยเธอก็ไม่ตอบกลับใครเลย ซึ่งมันก็ค่อนข้างผิดปกติมากๆนะคะ เพราะปกติเนี่ยเธอเป็นคนที่ติดโซเชียล เพื่อนๆก็เลยสงสัยว่าเมื่อคืนเนี่ยเธอดื่มหนักไปหรือเปล่า มันเลยทำให้เธอเนี่ยนอนไม่ได้สติแล้วก็แบบมาไม่ตามนัด เพื่อนๆของซาชานะคะ ก็เลยตัดสินใจไปหาเธอที่อพาร์ตเมนต์ และเมื่อไปถึงอพาร์ตเมนต์เนี่ยทุกคนก็พบว่ารถของซาชาเนี่ยยังจอดอยู่ ก็เลยคิดว่าเธอน่าจะอยู่ข้างบนแน่ๆเลย ก็เลยทำการขึ้นไปหาเธอที่ห้อง เพื่อนๆนะคะ ก็ทำการเคาะอยู่นานมาก แต่ว่ามันก็ไม่มีใครตอบรับออกมาเลย ตอนนั้นนะคะ เพื่อนๆของเธอใจไม่ดีแล้วค่ะ จึงได้ทำการโทรแจ้ง 911 ทันที
Hi, I need to fill out a missing persons report. We went to her apartment to go check. She's there and she's not.
And what is her first name?
Her first name is Sasha.
และเมื่อตำรวจนะคะมาถึงอพาร์ตเมนต์ พวกเขาก็ได้งัดเข้าไปในห้องของซาชาทันที เมื่อเปิดประตูเข้าไปนะคะ ก็ไม่พบซาชาค่ะ ตำรวจเดินสำรวจไปยังในห้องนอนนะคะ ก็พบผ้านวมอยู่ในลักษณะเหมือนห่ออะไรไว้ข้างใน เมื่อตำรวจเปิดออกดูก็ถึงกับช็อกค่ะ เพราะข้างในเนี่ยมันคือร่างของซาชาแซมซูดีนวัย 27 ปีนอนเสียชีวิตอยู่ เสื้อและชุดชั้นในของเธอฉีกขาด นอกจากนี้นะคะ ตำรวจยังพบปลอกถุงยางอนามัยตกอยู่ในที่เกิดเหตุ และพบร่องรอยการต่อสู้ในห้อง และก็มีของมีค่าบางอย่างของซาชาหายไปอีกด้วย ตำรวจทำการแจ้งข่าวร้ายให้เคนและทาร่า ผู้เป็นพ่อและแม่ทราบ เมื่อทั้งสองคนรู้ข่าวก็ถึงกับพูดไม่ออก และช็อกกับการจากไปอย่างไม่คาดคิดของลูกสาวเคนและทาร่ากล่าวว่าเมื่อ2วันก่อนลูกสาวเพิ่งมาหาเขาที่บ้าน ทาร่าผู้เป็นแม่ก็ได้ทำอาหารโปรดให้ลูกสาวทาน โดยที่พวกเขาไม่คิดมาก่อนเลยว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เจอลูก หลังจากที่ข่าวการเสียชีวิตของซาชาแพร่ออกไปนะคะ ผู้คนรอบข้างเธอเนี่ยก็ต่างพากันเสียใจมากๆ เพราะซาชาเนี่ยเธอเป็นที่รักของทุกคน ผลการชันสูตรศพพบว่าซาชาเธอเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ อีกทั้งยังพบร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศอีกด้วย แต่ณขณะนั้นนะคะ ตำรวจเขาไม่เปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณชน มีแค่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีเท่านั้นที่รู้ และสื่อบ้านเขาก็ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสื่อเนี่ยไม่เปิดเผยการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะกลัวคนร้ายจะรู้ความเคลื่อนไหว จากผลการชันสูตรประกอบกับหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุนะคะ ตำรวจได้พุ่งเป้าไปที่ความขัดแย้งเรื่องชู้สาวตำรวจได้นำผู้หญิง2คนที่พบซาชาในวันที่เกิดเหตุมาสอบปากคำ ผู้หญิง2คนนั้นกล่าวว่าเธอพบซาชาเดินอยู่คนเดียวที่ข้างถนน ซึ่งเวลานั้นมันเป็นเวลาที่ดึกมากๆ พวกเธอเป็นห่วงจึงชวนขึ้นมาแชร์อูเบอร์ด้วยกัน ซึ่ง Uber ก็เหมือน Grab บ้านเราอะค่ะ จากนั้นซาชาเธอก็ได้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ Uber เนี่ยก็ไปส่งเธอที่หน้าอพาร์ตเมนต์ จากนั้นนะคะตำรวจก็สงสัยแฟนเก่าของซาชาอีก2คนจึงได้นำตัวมาสอบปากคำเช่นกัน ตำรวจนำตัวเทเลอร์มาสอบปากคำนะคะ ตอนนั้นเขาทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์ เขาบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะเลิกกับซาชาไปแล้วเนี่ย แต่พวกเขาก็ไม่ได้ตัดขาดกันซะทีเดียวนะ พวกเขาก็ยังคงคุยกันอยู่บ้างในสถานะเพื่อนที่ดีของกันและกัน และเทเลอร์ยังกล่าวอีกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาทำงานจนถึงเวลา 3 ทุ่ม 30 นาที แล้วก็มีพยานยืนยันที่อยู่อย่างชัดเจน นอกจากนี้นะคะ เทเลอร์ยังยินดีให้ตำรวจเนี่ยเก็บตัวอย่าง DNA ของเขาอีกด้วย คนต่อมาที่ตำรวจนำมาสอบปากคำนะคะ ก็คือเบน ซึ่งตำรวจเนี่ยค่อนข้างสงสัยเบนมากกว่าเทเลอร์ เพราะตำรวจพบว่าซาชาเนี่ยเธอได้ส่งข้อความไปหาเบนในวันที่เกิดเหตุตำรวจเชิญเบนมาสอบปากคำที่โรงพัก โดยเบนอธิบายว่าเขากับซาชาเนี่ยเคยออกเดทกันอยู่พักหนึ่ง แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยมันก็ไม่ได้พัฒนาต่อ และวันที่เกิดเหตุเนี่ยเบนอยู่บ้านเพื่อนตลอดทั้งคืน โดยมีพยานยืนยันที่อยู่อย่างชัดเจน อีกทั้งเบนก็ยินดีให้ตำรวจเนี่ยนำ DNA ของเขาไปตรวจสอบอีกด้วย จริงๆในวันที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจพบหลักฐานสำคัญที่จะสาวไปถึงตัวคนร้ายแล้วนะคะ ซึ่งหลักฐานชิ้นนั้นก็คือรอยนิ้วมือที่อยู่บนฝาชักโครกในห้องของซาชา และตำรวจเนี่ยเขาก็ได้เก็บ DNA ของเทเลอร์กับเบนไปตรวจสอบนะคะ ซึ่งผลปรากฏว่า DNA ของเขาทั้งสองคนเนี่ยไม่ตรงกับรอยนิ้วมือที่อยู่ในห้องของซาชา ตำรวจจึงทำการตัดสองคนนี้ออกไป แต่ตำรวจเขายังเหลือผู้ต้องสงสัยอีกหนึ่งคนนะคะ ซึ่งผู้ต้องสงสัยคนนั้นก็คือสตีเฟน ดักส์เบอรี่ แล้วสตีเฟน ดักส์เบอรี่เนี่ยเป็นใคร แล้วมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อย่างไร เราไปชมกันต่อดีกว่าค่ะ สตีเฟน ดักส์เบอรี่ เกิดวันที่ 25 เมษายน ปี 1982 ซึ่งตอนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะคะ เขามีอายุเพียง 33 ปีเท่านั้น เขาอาศัยอยู่ที่พอร์ตออเรนจ์ รัฐฟลอริดา เขาก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปนะคะ ไม่ได้มีประวัติอาชญากรรม ไม่มีประวัติการใช้ยาเสพติดหรือแอลกอฮอล์ คือเขาเนี่ยได้ไปสมัครทำงานที่บริษัทรักษาความปลอดภัยแห่งหนึ่ง ซึ่งการที่จะสมัครเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2ประเภทนะคะ คือ 1 เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแบบไร้อาวุธ กับ 2 เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแบบมีใบอนุญาตพกอาวุธปืนของรัฐ ซึ่งแบบไม่มีอาวุธเนี่ยจะต้องผ่านหลักสูตรความรู้ด้านกฎหมาย 40 ชั่วโมง แบบมีอาวุธเนี่ยจะต้องฝึกเกี่ยวกับการใช้อาวุธอีก 28 ชั่วโมง และก็ต้องทำคะแนนให้ได้เกินกว่า 80% นะคะ ถึงจะสอบผ่าน แล้วถ้าสอบผ่านแล้วเนี่ยก็จะได้ใบรับรอง และใบรับรองนั้นนะคะ ก็จะมีข้อมูลว่าคนนี้ชื่อนี้ได้รับการอบรมแล้ว และใบนั้นน่ะก็จะลงวันหมดอายุไว้อีกด้วย ซึ่งสตีเฟนเนี่ยเขาก็ผ่านการอบรมแบบไม่มีอาวุธ และเมื่อได้ใบรับรองแล้วนะคะ บริษัทก็ส่งเขาไปอยู่ที่ Uptown Page โดยเขาทำงาน 4 วันต่อสัปดาห์ ซึ่งเขาทำงานมาได้เพียง 5 เดือนเท่านั้นค่ะ ก่อนที่จะเกิดเรื่องกับซาชา และสตีเฟนคนนี้เนี่ยแหละค่ะ ก็คือคนที่เข้ามาช่วยซาชาในวันที่เธอจำรหัสเข้าห้องไม่ได้ ตำรวจสงสัยสตีเฟนก็เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดมันบ่งบอกว่าเขาคือคนเดียวที่อยู่กับซาชาในวันที่เธอเสียชีวิต วันที่ 18 ตุลาคม ปี 2015 ตำรวจนำตัวสตีเฟนมาสอบปากคำ เขาได้กล่าวว่าในคืนที่เกิดเหตุนั้นน่ะ เขาเข้ากะดึก และก็ได้เล่าเรื่องราวเหมือนที่เรากล่าวไปข้างต้น ว่าซาชาเนี่ยเธอเมาแล้วก็จำรหัสเข้าห้องตัวเองไม่ได้ เขาจึงมาช่วย แต่สุดท้ายเธอก็จำได้แล้วก็เข้าห้องไป ส่วนตัวเขาก็กลับมาทำงานแล้วก็เลิกงานในเวลา 6 โมงเช้า แต่ตำรวจเนี่ยเขาพบสิ่งผิดปกติก็คือถึงเวลาเลิกงานแล้วแต่สตีเฟนไม่กลับบ้าน โดยกล้องวงจรปิดจับภาพได้ว่าสตีเฟนออกจากอาคารไปพร้อมกับถุงขยะ2ใบในเวลา 6:36 น.แล้วก็ได้กลับเข้ามาในอาคารเวลา 6:38 น.และตำรวจก็ได้ทำการเก็บรอยนิ้วมือแล้วก็ DNA ของสตีเฟนไปตรวจอีกด้วย จากนั้นตำรวจก็ได้นำตัวสตีเฟนไปเข้าเครื่องจับเท็จและผลปรากฏว่าสตีเฟนเขาไม่ผ่านเครื่องจับเท็จ ต่อมาในวันที่ 23 ตุลาคม ปี 2015 ตำรวจได้รับหมายค้นแล้วก็ไปค้นที่บ้านของสตีเฟน ตำรวจพบรองเท้าคู่หนึ่งที่พื้นรองเท้ามันตรงกับรอยในห้องของซาชา จากนั้น 3 วันต่อมาค่ะ ผลตรวจลายนิ้วมือออกมาว่าลายนิ้วมือหัวแม่โป้งฝั่งขวามือของสตีเฟนเนี่ยมันตรงกับลายนิ้วมือที่อยู่บนชักโครกในที่เกิดเหตุ อีกทั้งนะคะ ตำรวจยังพบรอยขีดข่วนที่แขนทั้งสองข้างของสตีเฟนอีกด้วย และนอกจากนี้นะคะ ตำรวจยังพบว่าสตีเฟนเนี่ยเขามีการใช้โทรศัพท์มือถือค้นหาวิธีการสะเดาะประตู และข้อสำคัญนะคะที่ตำรวจเนี่ยมั่นใจว่าสตีเฟนมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มากๆก็คือสตีเฟนรู้ได้อย่างไรว่าซาชาเนี่ยเธอเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจ ทั้งๆที่ตำรวจยังไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนนี้ให้ใครได้รับรู้เลย คือหลักฐานมันเยอะมากจนไม่สามารถสงสัยใครได้อีกแล้วอะแต่ว่าถึงหลักฐานมันจะชัดเจนมากแค่ไหนนะคะ สตีเฟนเขาก็ไม่รับสารภาพค่ะ ตำรวจนะคะเขาได้สันนิษฐานถึงแรงจูงใจของสตีเฟนในการก่อเหตุว่า สตีเฟนเนี่ยน่าจะแอบชอบและเฝ้ามองซาชามาสักพักหนึ่งแล้ว เมื่อสบโอกาสที่เหมาะนะคะ เขาจึงลงมือทำคือจะบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญก็ไม่ได้ เพราะว่าหลักฐานการค้นหาวิธีสะเดาะประตูเนี่ยมันค่อนข้างจะบ่งบอกว่าเขาเนี่ยมีการเตรียมแล้วก็มีการคิดไว้ล่วงหน้าแล้ว จากหลักฐานทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่เราได้กล่าวมา ในที่สุดตำรวจก็ออกหมายจับสตีเฟนในข้อหาฆาตกรรม ข้อหาล่วงละเมิดทางเพศและการลักทรัพย์ โดยศาลนะคะได้ตัดสินให้สตีเฟนจำคุกตลอดชีวิตในข้อหาฆาตกรรม และเพิ่มโทษจำคุกอีก 15 ปีในข้อหาลักทรัพย์ ซึ่งตอนนั้นสตีเฟนดักส์เบอร์รี่นะคะเขามีอายุเพียง 33 ปี หัวหน้างานของสตีเฟนนะคะเขากล่าวว่าเขารู้สึกเสียใจมากๆที่สตีเฟนเนี่ยฉกฉวยโอกาสจากความไว้ใจของลูกบ้าน เพราะงานของเขาเนี่ยคือการรักษาความปลอดภัยให้ลูกบ้าน แต่สตีเฟนเนี่ยกลับใช้โอกาสนี้ทำลายความไว้ใจนั้น หลังจากเสร็จสิ้นการพิจารณาคดีนะคะ ครอบครัวของซาชาก็ได้ยื่นฟ้องบริษัท Digital Door Lock ว่าไม่มีความปลอดภัยมากพอ จึงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ลูกสาวของเขาต้องเสียชีวิต แต่ทางบริษัทก็ตอบโต้กลับมานะคะ เพราะว่าไม่มีหลักฐานใดที่บ่งชี้ว่าความผิดพลาดเนี่ยมันเกิดจากระบบ อีกทั้งไม่มีใครรู้ด้วยว่าสตีเฟนเนี่ยเข้าไปในห้องได้อย่างไร ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคดีในวันนี้ ใครจะคิดล่ะคะว่าอยู่ในบ้านของตัวเองแท้ๆก็ยังถูกทำร้ายได้ ทางรายการนะคะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเหยื่อมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนะคะที่เราอยากจะพูดถึงมากๆก็คือ มันไม่ใช่ว่าพี่ๆรปภ.ทุกคนเนี่ยจะมีนิสัยแบบสตีเฟนนะ มันก็ยังมีพี่ๆรปภ.อีกหลายๆคนเลยที่เขาเนี่ยรักในอาชีพแล้วก็พร้อมจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มรูปแบบ และเรานะคะก็ต้องขอชื่นชมการทำงานของตำรวจในคดีนี้ด้วย เพราะว่าเขาเนี่ยปิดคดีได้เร็วมากๆ อีกทั้งสื่อนะคะยังให้ความร่วมมือที่ดี ไม่นำข้อมูลการทำงานของตำรวจเนี่ยมาเปิดเผย ซึ่งก็ทำให้คนร้ายเนี่ยไม่รู้ความเคลื่อนไหวของตำรวจแล้วทุกคนล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกับคดีนี้บ้าง หากเพื่อนๆนะคะมีความคิดเห็นหรือคำแนะนำอะไร ก็สามารถพูดคุยกับเราได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ และเช่นเคยค่ะ ในคดีนี้มีผู้เสียชีวิตนะคะ และคดีนี้มันก็ได้จบไปแล้ว หากจะแสดงความคิดเห็นอย่างไรเนี่ย เราก็ขอให้คอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยนะคะ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ เราหามาจากอินเทอร์เน็ต หากมีช่วงไหนนะคะ ที่เราเล่าตกหล่น หรือมีการให้ข้อมูลที่ผิดพลาดไปเนี่ย เราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปการเล่าสารคดี กรณีศึกษาแล้วก็คดีอาชญากรรมทั่วโลกแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเวลาเราลงคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอตัวไปก่อน และพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามชมคลิปใหม่ๆ และก็คลิปอื่นๆของเราได้ตรงนี้เลยนะคะ